ยงเบาเหมือนมีคนมากระซิบแก้ได้ ไปดูกันเลยครับ ในวิธีนี้คุณหนึ่งจะแบ่งไว้สองส่วนส่วนแรกเราจะแก้ที่ตัวเครื่อง ส่วนที่สองเราจะแก้ปรับแต่งให้เพิ่มประสิทธิภาพให้มันดังขึ้นกว่าเก่า ไปดูกันเลยครับ ให้ท่านผู้ชมไปหาแปรงสีฟันเก่าๆแห้งๆครับมาปัดทำความสะอาดตรงนี้ ปัดทำความสะอาดเลยท่านผู้ชม จุดแรกครับ จุดที่สองครับ ปัดด้านล่างครับท่านผู้ชม ปัดไปปัดมานะครับ ที่สองครับทำตามนี้แล้ว ยังไม่เห็นผล เรามาเพิ่มประสิทธิภาพให้มันแรงขึ้นกันดีกว่า วิธีนี้ทำได้กับ iPhone iPad ไปที่การตั้งค่า ไปที่การช่วยการเข้าถึงเลื่อนก็ไปหาครับคำว่าเสียงและภาพ เสียงและภาพ ไปที่เมนูการช่วยปรับหูฟังกดแล้วเปิดสวิตช์ตัวนี้เลื่อนขึ้นไปครับ ให้มาติ๊กเครื่องหมายถูกที่ช่วงของเสียงพูด แล้วให้เรามาปรับเอาอยากได้ดังมากน้อยแค่ไหนปรับได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นกลางหรือว่าเสียงมาก ในที่นี้คุณจะเลือกมากเลยครับ ให้มันดังแบบสุดๆไปเลย ให้เรามาโยกสวิตช์ตัวนี้ให้เป็น on แค่นี้ iPhone ของเราก็กลับมาเสียงดังมากยิ่งขึ้นแล้ว ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์ก็มีประโยชน์หนึ่งด้วยครับ ครูหนึ่งสอนดี